สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พามาซุ่มเสียงซุ่มซาวเบิ่งเด้อค่ะ เลาะเบิ่งเห็ดตับเต่าหม่องเก่า เห็นแล้วสองดอก มา
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกๆ ท่าน ไป ตามไปลุ้นกันเลยครับ
เลยแหกมาแล้ว ดอกมันใหญ่เลย โอ้ หลุดออกพอดีเลย บ่ต้องตัดหาก ดอกหนึ่ง โอ้ย อ๋อ ดอกแฝด
ตามจริงจ่งไว้จักมื้อสองมื้อนี่ ดอกใหญ่นี่ สิใหญ่กว่านี้บักอย่างแฮงเลยล่ะนี่
ขมแบบนี้
แต่ละช็อตมาจ่อใส่เห็ดก็ มันก็ภาพเปิดจักจั่งใดอีกเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่า ผมสาดกล้องมาจั่งซี้ก็เสียเวลาการเบิ่งแหม จักสิว่าจั่งใดแหม
โอ้ย เห็ดมันยังใหม่อยู่ค่ะพี่น้อง คือว่าเห็ดยังใหม่ คันเห็ดหลายหน้าเห็ดนำๆ น่ะสิจ่อเอาแต่เห็ดอยู่
จ่อแต่เห็ดก็มีคอมเมนต์ก็ว่าก็จ่อแต่เห็ดอีกเด้แหม
เออ ต้องเปิดใจให้กว้าง ว่า
เนาะ
ขม
เนี่ย
ดอกเดียว อุ้ย ห่วย หาเห็ดเบิดแล้ว มาเก็บบักยางตามออเดอร์พู้นแหล้ว ออเดอร์พ่อใหญ่ลุยลาย นี่มาซ่อมเบิ่งอีกรอบ ยังบ่ทันสุกอยู่พี่น้อง เกือบพออาทิตย์ละ ตัวสุกกะบ่าววิทย์กินละ นี่ ตัวนี้กะเหลืองละ
บ่มไว้พี่น้อง
รสชาติเป็นยังไง รสชาติส้มนำ หวานหน่อยหนึ่ง
เอ้ย เอ้า เหยียบตีน
ติ โอ้ ขอโทษ โอ้ย ใส่รองเท้าบูทเลย นี่ นี่ เหลืองๆ นี่ เอา
เดี๋ยวอยู่ เอาทั้งเทิงก่อน เอาไปบ่มไว้ล่ะพี่น้อง
เอาให้คุณเพิ่นสั่งอะไร เอาให้คุณกายซาเบีย
เนาะ เราอยู่ใกล้ๆ เฮานี่ล่ะ
เนาะ หากเราทำตัวลึกลับซื่อๆ
เออ เราทำตัวลึกลับซื่อๆ เราอยู่ใกล้ๆ มินๆ แถวๆ ซ่านดังเฮานี่
ฮะ
อีหลี คิดว่าเราเห็นเฮาขี่กายไปกายมาอยู่
แม่นบ่
แม่น เชื่อโลด เดี๋ยวมื้อ เดี๋ยวเราก็คอมเมนต์
ฝากถึงคุณกายซาเวีย <laughs> เอฟซีหลายๆ ช่องเลยเนี่ย เพิ่นเป็นเอฟซีหลายๆ ช่อง
แม่น
เก็บบักยาง เห็ดก็คือสิ
เก็บเอาแบบนี้ล่ะพี่น้อง
รออีก
แล้วเราก็ไปบ่มไว้แล้วเพิ่นก็สุก
แม่น รออีกฝนอีกรอบพุ้นเลยคือ รอให้เขาทิ้งช่วง อันเห็ดตับเต่าก็เป็นช่วง เฮามาถืกจังหวะซื่อๆ กะเห็ดเพิ่นดลจิตดลใจให้สาวเจ้ยมา มื้อวานนั้นก็เลยหมาน
เลือกเอาหน่วยแก่ๆ
มื้อนี้ก็เลยได้สี่ดอก ส่ำนั้นแหละ มันหลงเหลือ สี่ดอก เห็ดตับเต่าสองดอก เห็ดเผิ้งขมสองดอก ส่ำนั้นแหละค่ะพี่น้อง ปู๊น หน่วยใหญ่ซอกะปั่น สุกเหลืองอีหีอยู่ บักยางสุกยัง บักยางสุกยัง คนเพิ่นถาม ก็คือเพิ่นถามอัน ไอ้ผักชีช้างหรือราก 30 นั่นแหละ ผู้แน่เพิ่นก็เพิ่งเข้าไปเบิ่ง สาวเจ้ยก็ตอบคอมเมนต์ไปอยู่เด้อค่ะ ว่าให้ทักแชทมา เพิ่นอยากได้ไปปลูก บางเทื่อคันได้ไปจั่งซี้นะ ทักแชท ทักไลน์มา บางเทื่อสาวเจ้ยตอบคอมเมนต์ไปเพิ่นบ่ได้อ่านแหม
มันเป็นยาอีหลีเด้
อันใด ผักชีช้าง เป็นยา เป็นเทิงกิน กะเบิ่งในยูทูบอยู่ หลายๆ ช่อง เพิ่นเฮ็ดกิน
อันผู้เพิ่นสั่งไปนั่น เพิ่นฮู้จักวิธีเฮ็ดอยู่
แม่น
ดองน้ำผึ้ง ดองกับน้ำผึ้งแล้วก็อิหยังใส่เหล้าขาวนำจักหน่อยสิ
เพิ่นว่า
แม่น
ไปเฮ็ดยารักษามะเร็งเพิ่นว่า
แม่นอีหลี
เพิ่นก็สิเบิ่งสูตรยามาแหละคือ อันสาวเจ้ยก็ตอบคอมเมนต์ไปอยู่เด้อ บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้เข้าไปอ่าน ทักไปเพจสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ คันอันใดพอหาไปให้ได้ก็สิหาค่ะพี่น้อง อันที่แบบว่าบักยางเอ้ย คันบ่ได้ก็สิพุ้นแหละ ไปให้มีผู้เพิ่นส่งอยู่จั่งซี้นะ คันอยากอุดหนุนสาวเจ้ยจั่งซี้ก็พี้แหละ ยามได้มาทางพี้ ยามได้มาป่าบักยาง คันอยากได้หว่านราก 30 จั่งซี้ก็ทักทิ้งไว้ค่ะ บางเทื่อก็มิดจีรี ตอบไปแล้วเพิ่นก็มิดจีรี ไอ้ขี้โพนสวดเก็บไว้ให้ เดี๋ยวสิเก็บใส่กระตา นี่คันส่งดิบๆ นี่ก็ไปฮอดพุ้นก็พอดีแหละ กว่าสิสุก เอาไปบ่มไว้ ผู้ใดอยากอีหลีอีหลอได้ แม่สะเอี้ยจั่งซี้ <laughs> เอาไปคลุกพริกเกลือ คันมาป่าจั่งซี้ก็พกรสดีมาจักห่อหนึ่งจั่งซี้
แล้วเพิ่นเอาไปขายเปลือก
แม่น จั่งซี้
แล้วเพิ่นก็ยางหัดๆ มันก็สิเป็นพวง
งาม เอ้า
ก็บ่อยากให้หลุดออกจากขวน เพราะว่ายามสุกในเพิ่นมันสิช้ำ มันสิแลนะ
มันสิดำ อุ้ย เหิมก็มีหลายอยู่ หากต้องค่อยๆ เอา เพราะว่ามดแดงสิแตก พูน สุกเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง เหิมไหมล่ะ เกือบสุก
หลายอยู่ กว้างบ่ได้แล้ว
จั่งใดฝนตกแน่
ว่าแล้ว
บ่เป็นหยัง ก็มีหล่นแน่แหละ ต้นบักยางนี่มันเป็นเครือเด้อค่ะพี่น้อง
เป็นเถาเป็นเครือ
เป็นเถาเป็นเครือ พี่ๆ หน่วยใหญ่ๆ เอาถึงบ่ ใหญ่แฮง
ว้าย ต้นน้ำเกลี้ยงนี่นี่
น้ำเกลี้ยงก็ซ่างเถาะ เฮามีวิธีล่ะ เพราะว่าคันใกล้ต้นน้ำเกลี้ยงให้ถุยน้ำลายใส่
โอ้ย
อีหลี ได้ผลอีหลีเด้อล่ะ เพราะว่าถุยถุยถุย มึงกินกู กูกินมึง เขาว่าจั่งซี้ ผู้เฒ่าเพิ่นบอก
นี่กัน
สุกแล้ว เหลืองแล้ว นี่ นี่ นี่
ยางสมซื่อล่ะพี่น้อง
ยาง แต่ยาง
อีหลี แม่น นี่แก่แล้วเด้ นี่หน่วยสิเหมาะสำหรับไปปลูก
แม่น ก็แม่เพิ่นก็เพาะเกิด
เกิด บางคนก็บ่เกิด
แล้วแต่มือ
แล้วแต่อันนั้นอีหลีพี่น้อง
แล้วแต่มือ
เพราะว่ามันก็บ่ทันได้เห็นผู้ใดปลูกแม้แต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเอาไปเพาะเกิดอีหลีนะ แต่ว่าบ่ทันได้ลองดอก แต่ก็ไม่สุก
เครือคักกว่าอีหยังเกาะ ผักสาบ ผักอีนูนแหม
เครือนี่คักกว่าอันกระดังงา สูสีกันแล้วกับกระดังงา
อันใดกระดังงาบ่ฮู้จัก แต่ฮู้แต่ชื่อ มันเห็นต้นอยู่ จำบ่ได้ อาจสิจำบ่ได้ เคยแต่สมัยเรียนประถม เขาว่ากระดังงาลนไฟ เขาว่า ผู้หญิงอายุ 40 อัพ แฮ่งแต่ลนไฟ แฮ่งแต่หอมบ่ มันจะได้กระดังงาลนไฟหอมบ่
จักแล้วบ่เคยลน
<laughs> เจ้าอย่าข่อยไปลนไฟเลย
เคยแต่นั่งใต้ฮ่ม
นะ
ส่วนมากเขาสิเป็นซุ้มนั่ง
บ่ อันแม่นต้นกระดาษบ่ แม่นต้นกระดาษบ่
บ่แล้ว
ติ มดแดงเด้อ ฮังมดแดงอยู่ในขี้โพนเจ้านั่น มันกำลังแตก
มันแตกนี่ก็
เออ ได้แล้ว
จั่งนั้นพี่น้องสั่งมามันสิคู่กันบ่ล่ะ
จ้ะ
เพราะว่าบ่อยาก มันบ่ทันได้สุกปานใด
สุกก็สิเอาถึงบ่ เพราะว่าฮังมดแดงนอกจากเขา
บ่แล้ว
เอาเฮ็ดเกี่ยวผูก ผูกแล้วก็อันนี้เอา
ผู้เพิ่น
ผู้เพิ่นเอาอีหลีนี่
เพิ่นขึ้นนี่
เทิงขึ้นเทิงล้มกกไม้
อันนี้เว้าเรื่องจริง
เรื่องจริง
แม่น ขึ้นพยายามบ่ให้หน่วยเพิ่นซ้ำ
เพื่อเฮ็ด เพื่อที่สิเฮ็ดให้เครือมันล้มลงมาจั่งซี้นะ
แม่นแต่ว่าปีต่อๆไปก็เอาง่าย แต่ปัญหาคือต้นไม้ตาย
มันก็มีหลายอยู่ดอก มันเกิดซุปี
เว้าเรื่องหลายหลายอีหลี
เออ มันก็ไคกว่าเขาตัดเผาถ่านอยู่ดอก มันก็ไคกว่าเขาลักลอบตัดอยู่ดอก
อันดึงลงสิเครือเพิ่นบ่ขาดเด้อพี่น้องหยาบพอปานกันเด้กับอัน
เพราะก็ข่อยคือเจ้า
กับคนมึน
<laughs>
หยาบอีหลี
ข่อยอยากได้หน่วยนั่นน่ะนะ ก็ยังว่าบ่ได้เลย ใหญ่แฮง พามาเล่นโคกเล่นป่า ยามเพิ่นเห็นเฮาได้เห็ดหลายเพิ่นก็สะออนก็จั่งว่าแหละ ยามมันเบิดมันก็เบิด มันบ่แม่นหน้ามันอีหลี คันหน้ามันอีหลีอีหลอก็สิได้ไปหลายหม้องหลายทางอยู่ ก็เลาะๆซ่อมๆ ป่าใดที่เฮาเคยไปอะนะ คุมเอาจนได้ นี่แหละหน่วยใหญ่ที่ข้อยอยากได้ เฮ้ย หน่วยนี้คันแม่นกินหน่วยหนึ่งเกือบอิ่มพู้นเลยนี่
เพราะว่าแล้วกินในมันพร้อม
ก็กลืนต้องกลืนทั้งใน มันก็
คายก็ได้
ฮะ
คายก็ได้
บ่เว้าถึงสิง่ายกว่าบักข้ออยู่
แม่นบ่
แม่นกินมาแล้ว ผู้เทื่อก็กินบักอย่างเทิงเม็ดเทิงในนี่แหละ ปู
นี่อยากได้มึง
ไป โอ้เต็มอยู่ ว่ะ
หมื่น
เสียงแต่งาใหม่ฮักแกะทายนำก็บ่ทัน จงไว้ใบให้เขาเบิ่งแหน่ สำรวจป่าใหม่ คันมีเห็ดตับเต่าเนาะป่านี่บันเทิงแท้ป่าใหญ่เด้นี่ เป็นป่าเห็ดผึ้งท่าม เห็ดผึ้งท่าม เห็ดผึ้งตับเต่า มันบ่มี แต่ว่ามันซุ่มดีอยู่ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ พี่น้องที่ร่วมมาผจญภัยนำกัน สอดแพร่แว่มาบัดใดนี่
นี่มันตายอยู่นี่
นะ ของฝายนะ มีบักจับหลายเด้นี่ น้ำบักจับ นี่ อ่ะ ห้อยเพิ่นอันนี้อยู่นี่ ห้อยเพิ่นย่าง
ยางว่าเป็นยางอ่อน
ปกติเหงาแบบนี้นะ ออกเห็ดผึ้งตับเต่า เห็ดผึ้งถ่าม อ๋อ เขามาหาใส่เบ็ดมันจังซี่ เพราะว่าปลาค่อ ปลาค่อโดเนาะ แม่นบ่ ปลาค่อโด อ้าว ไป อันนี้ของเพิ่นเฮ็ดหยัง
นู่น
หญ้ากูเครือบักย่างเนาะ มาเด้อ
เดี๋ยว เล่นก่อน
เบ็ดเพิ่น อุ๊ย มา เพิ่นสิตี มาเด้อ เก็บบักย่างต่อบัดนี้ ไปผจญภัยมาแล้ว นี่เด้ นี่เด้ ปุ่มหนึ่ง อ้าย นี่ เอามีดมาตัด โอ้โต เหยียบดีๆ เด้อ นี่เด้ เอากระตาให้
เอากระตาขึ้นมาดิ
อ๋อ มีหม่องเหยียบบ่ อ๋อ ก็สิเต็มกระตาสองแล้ว อู้ ย้อนแสง กำลังออกดอกก็มีค่ะพี่น้อง ดอกบักยาง รุ่นใหม่พู้นแหละ รุ่นย่างหาเห็ดได้เก็บกินอยู่ พอแล้ว หมานสองกระตาล่ะ ไปเฮือนแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>